ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะครับ จะเห็นได้ว่ารถติดมากแล้วก็เด็กแว้นเยอะมากนะครับ พยายามจะไม่มีเรื่องกับเด็กแว้นเพราะไม่มีพวกนะครับ แล้วตอนนี้ด้านหลังจะเห็นว่ามันเป็น UFO นะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้ โคมครับโคมลอยเขากำลังปล่อยกันนะครับเรียกได้ว่าคึกคักเลยทีเดียว
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่นี้แล้วนั่นก็คือวัด
มงคลโกวิทารามครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีเนื่องจากรถติดมากนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราอีกสักพักเราจะไปเดินไปหาผู้โชคดีกันที่เราจะมาถามกันใน topic ของเราในวันนี้คือว่า
ใช่ topic ของเราคือว่าถ้าวันนี้คุณมาลอยกระทง คุณแอบแฟนเนี่ยมากับกิ๊ก
อ่าฮะ
แล้วดันมาเจอแฟนอยู่ที่นี่
อืม
สามคำแรกที่เราจะอุทานออกมา
อือฮึ
คือคำว่าอะไรบ้าง
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดีแถวนี้แหละคนเยอะมาก
อ่าฮะ
นะคะตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วก็ลุยเลย ตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีคนแรกนะคะที่จะมาร่วมตอบ topic ของเราด้วยนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
เป็นครับ
น้องเฟ้นอยู่ที่โรงเรียน
เป็นจมหาราช
เป็นจมหาราชนะคะ ถ้าน้องหนีแฟนมาลอยกระทงกับกิ๊กนะคะ
น้องสนใจกล้องพี่หน่อยสนใจกล้องพี่หน่อย
นะคะ ถ้าน้องหนีแฟนมาลอยกระทงกับกิ๊กเนี่ยแล้วดันมาเจอแฟนที่น้องหนีมาลอยกระทงคำอุทานสามคำแรกที่น้องจะพูดคือคำว่า
ตายแล้วกู
ตายละกู
ตายแล้ว
ซวยแล้วใช่ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งคำตอบนะคะ อีกหนึ่งเอ้ยสามคำอุทานนะคะจากน้องนะคะถือว่าตายแล้วกู
วันนี้ขอบคุณน้องมากด้วยนะคะน้องเฟนขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อเก้งครับ
ชื่อเก้งนะคะ ถ้าคุณหนีแฟนมาลอยกระทงกับกิ๊ก และดันมาเจอแฟนตัวเองที่ลอยกระทงเนี่ยคำอุทานสามคำแรกที่จะพูดคือ
คำหยาบได้ ไม่มีเซ็นเซอร์
เดี๋ยวคิดแป๊บนึง5 วิ
ขอเวลาคิด2 3 4 5 หมดเวลา
เฮ้ยงานเข้า
หมดเวลา ก็บอกว่าอะไรนะงานเข้า
เฮ้ยงานเข้า
เฮ้ยงานเข้า
ครับ
ขอบคุณค่ะแล้ววันนี้หนีแฟนมากับกิ๊กปะเนี่ยเอามากับแฟนเอ้ยนี่รักจริงรักจริงอ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
โอเค ไม่ได้หนีครับ ผมไม่เคยมีผมไม่เคยมีครับไม่เคยมี
ขอบคุณคุณเก้งค่ะเอาล่ะตอนนี้เรามาเจอกลุ่มหนุ่มหล่อนะคะที่เราจะเป็นผู้โชคดีถามเลยดีกว่าว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ค่ะ
ชื่อแดนครับ ชื่อ ต่อครับ ตัวครับ
หมวยลี่ค่ะเอา
ไม่ใช่นะคะ
ใช่
ถามเลยดีกว่า3คำแรกที่จะอุทานออกมาว่า
ไม่รู้จักกันเฮ้ย
ไม่รู้จักกันทั้งสี่คำสามคำ
อย่างนั้นละ แม่งเชี่ยแล้ว
ไม่เชียร์ละ
แม่งเชื่อแล้ว
คนที่สอง
สองอ่ะ
มันไม่ใช่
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 ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะนี่กะจะเลิกเลยเลิกมากับกิ๊กแล้วเจอแฟนเนี่ย
เอาแล้วกู
เอาแล้วกูเอาใครจ๊ะ
เรื่องยาก
วันนี้มันลอยกระทงแล้วเนี่ยคิดบ้าแล้วเนี่ย
คิดว่าเอาแล้ว
เอาแล้วกู
ยากแล้วครับอย่างนี้ยากแล้ว
โอเคขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้บอลลี่ก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ เป็นน้องสาวสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะถาม topic นะครับว่า ถ้าน้องมาลอยกระทงกับกิ๊กแล้วเจอแฟน
ค่ะ
น้องจะอุทานสามคำว่าอะไรครับ
ชิบหายละ
แล้วน้องจะทำยังไงครับ ถ้าน้อง
วิ่งหนีค่ะ
วิ่งหนีเลยเหรอแล้วจะทำไงกับแฟนจะเลิกไหมหรือ
วิ่งหนีค่ะ
ยังไงครับ
ถ้าเขายังไม่รู้ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ ครับก็ขอบคุณน้องน้องชื่ออะไรครับ
น้องอายค่ะ
น้องอายนะครับ ก็ขอบคุณน้องอายมากนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราเจอผู้โชคดีนะครับ เป็นกลุ่มสาวสวยกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับโอ้
สวยสาวสวย
ผมดีใจมากที่จะได้เจอกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้ทั้งทีแล้วกว่าจะหาตัวมาสัมภาษณ์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าถ้าสมมติพวกเธอมาลอยกระทงกับกิ๊กกัน แล้วไปเจอแฟน เธอจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง แล้วก็จะ อุทานว่าอะไรกันดีกว่าครับ น้องชื่อว่า
ชื่อบัวค่ะ
น้องจะทำยังไงกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นครับ
ก็แอบตกใจนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าใจอุทานก็อุทานว่า สับไม่ทันดีไหมคะ
โอ้โหสับไม่ทัน
สับไม่ทัน
สวยเลือกได้
สับรางรถไฟ
แล้วน้องชื่อ
ลูกเกดค่ะ
ลูกเกดนะครับลูกเกดจะทำไงครับ
ก็ประมาณว่าทำให้รู้จักอุ๊ยใครอะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย
ไม่รู้จักแฟนหรือว่า
ไม่รู้จักกิ๊กค่ะ
อ๋อโอ้โหเนียนมาก
ใช่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนสิอุ๊ยใครอยากเดินมาชนกัน
แล้ว สามพยางค์ที่จะอุทาน
ก็อุ๊ยใครอะ
อ๋ออุ้ยใครอ่ะโอ้โหเนียนมากนะครับชื่ออะไรครับ เมย์นะครับเมย์จะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงครับ อุ้ยตายแล้วแล้วจะทำไงครับ หืม
ก็ไปกับกิ๊ก
อ๋อไปกับกิ๊กโอ้โหดร้ายมากจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยแล้วน้องชื่อว่า
ป้อมค่ะ
ครับผมน้องจะทำไงครับ
ก็เดินแบบกิ๊กอะค่ะ
เดินไปกับกิ๊กแล้วแฟนล่ะ
แฟนก็ช่างเขาค่ะเพราะสวยเลือกได้ค่ะ
แล้วน้องจะอุทานว่าอะไรครับ
สวยเลือกได้
อ่าโอเค
น้องชื่อ
นุ่นค่ะ
นุ่นนะครับนุ่นจะทำไงครับ
ก็มากับน้องชายค่ะวันนี้
แล้วจะอุทานว่า
ถ้าเจอแฟนตรงนั้นก็ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วโอเค
น้องชื่อ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์นะครับน้องจะทำไงครับ
ตอนนั้นก็คงจะไม่รู้แล้วว่าไปเข้าห้องน้ำหนีไปห้องน้ำก็ไปเลย
แล้วน้องจะอุทานว่า
เอาไงดี
เอาไงยัง
เอาไงดี
เอาไงดีอ่ะฮะ
ยังงงกับชีวิตนะ
แล้วสุดท้ายแล้วครับ น้องชื่อ
ค่ะชื่อเฟิร์นค่ะ
เฟิร์นนะครับเฟิร์นจะทำไงครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยไปทางนั้นดีกว่าบอกกิ๊กไปอะไรเงี้ยเลี่ยงเลี่ยงทางแฟนไปค่ะแล้วก็อุทานว่า
อือฮึ อือฮึ
เอาแล้วกู
เอาแล้วกูเลยเดียวนะครับก็เป็นความเห็นของน้องๆสาวสวยกลุ่มนี้นะครับขอบคุณน้องๆด้วยกันครับผมครับ แล้วตอนนี้เราก็มาเจอกับกลุ่มสาวน้อยแม่ค้านะครับ ขายโคมลอยอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถามน้องๆเขาดีกว่าว่าน้องเขาจะแก้ไขกับสถานการณ์ที่เราถามไปว่าอะไรนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรวค่ะ
น้องแพรว
แพลวจะทำยังไงครับถ้าสมมติว่าเจอแฟน
ก็เจอก็ตกใจนิด
ก็ตกใจ เออตกใจนิดนึง
ตกใจ อืม
แล้วก็ประธานว่า
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว แล้วก็เดิน
อืม
เข้าไปแล้วก็ด่าหน่อยนิดนึงแล้วก็ หันหลังกลับ
ด่าใครด่าใคร
ด่าผู้ชายแฟน
อ๋อด่าแฟนอุ้ยปกป้องกิ๊กด้วยแหม
ไม่ก็จะหันไปด่าเลยเอาไปซะเอาไปเลย
อือหือจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยนะครับ
ประมาณ
น้องชื่อ
ชื่อจูนค่ะ
จูนนะครับ จูนจะทำไงครับ
ก็คงจะตกใจแต่ก็จะไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไร แล้วน้องจะอุทานว่า
เฮ้ยโคตรแม่มึง
โอ้แรงมาก แล้วเกินด้วยนะ เกิน3พยางค์ด้วยนะครับ
อ้าวให้
แล้วน้องชื่อ
ชื่อดีมค่ะ
นะครับดีมจะทำยังไงครับ
ก็ตกใจ
ตกใจ
แล้วก็ อ๋อ พี่ก็ตกใจอ่ะ
ตกใจแล้วน้องจะอุทานว่า
โอ้ มึงมาใครอะไรประมาณนี้อ่ะพี่
มากับใครอะไรอย่างงี้
มา คือน้องอะมากับกิ๊กน้องจะไปถามแฟน ใช่ไหมครับ แล้วน้องชื่อ
มิวค่ะ
นะครับน้องจะทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ก็ตกใจ
ตกใจ
แล้วก็อุทานว่า โอ้ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับอ่ะนั่นก็เป็นน้องๆครับที่ขายโคมลอยอยู่ที่นี่ครับเป็นแฟนคลับ G92 ด้วยนะครับขอบคุณน้องๆมากครับ
ครับผมครับ
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์
ชื่อเบียร์นะคะ ถามก่อนเลยว่าถ้าเผื่อว่าหนีแฟนมาลอยกระทงกับกิ๊กแล้วเดินมาเจอแฟนตัวเองน้องจะทำอย่างไรคะ
ตอนนี้ยังไม่มีแฟน
ใช่คือสมมติ
มีแฟนมาเจอ
ใช่เจอเฮ้ยแฟน
เฮ้ย เอาละ พาแฟนไปซ่อนพากิ๊กไปซ่อน
พากิ๊ก
เอามันเข้าตรงไหนก็ได้
ใช่
เจอรูเอาลงรูเจอน้ำมาลงน้ำถีบลงน้ำเลย
ลากลงน้ำเลย
อย่าปล่อยมันไว้กิ๊กอย่าปล่อยมันไว้
นะคะ แล้วคำอุทาน3คำที่จะพูดมามันคือคำว่า
เฮีย เจอแล้วเฮ้ยเฮีย
สามคำสามพยางค์
สามพยางค์
เฮียแม่ง
แรงมากค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องเบียร์ด้วยนะ นะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้คุณชื่ออะไรครับ อ๋อชื่อมิกกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมากับกิ๊กเนี่ยแล้วมาเจอแฟนพอดีจะทำยังไงครับ ทำยังไงคิดก่อน
ติ๊กตัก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 
ทำยังไงฮะ อย่างเช่น
ปวดเยี่ยวอ่ะ
อ๋อแกล้งปวดเยี่ยวนะครับโอ้เนียนนะเนียน และคำสามคำที่จะอุทานออกมานะครับจะพูดว่าอะไร
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักไก่ร้องเลย สามคำที่เราจะ
ตายแล้วเว้ย
นานาค่ะ
อ๋อน้องนานานะ
ก็คงจะ
ผมเจอ target แล้ว
วิ่งหนีอะค่ะ
อ๋อวิ่งหนีนะครับ วิ่งหนีไปเลยใช่ไหมฮะแล้วก่อนที่จะวิ่งหนีพูดว่าอะไรครับสามคำ
ไปก่อนนะ
อ๋อไปก่อนนะนะครับโอ้ไปเลยนะทิ้งเลยนะโอเคครับต่อไปน้องชื่ออะไรครับ อ๋อน้องนุกนี่ครับน้องนุกทำยังไงครับ
หันหลัง เดินหนี
อ๋อหันหลังเดินหนีโอ้ยทำเนียนอีกแล้วเนี่ยและสามคำที่จะอุทานออกมานะครับว่า
เชี่ยสวยแล้ว
โหเชี่ยสวยแล้วนะครับ ครับต่อไปครับคุณสุภาพบุรุษนะครับชื่ออะไรครับ
นัดครับ
อ๋อชื่อนัทนะครับนัทจะทำยังไงครับ
ก็จะผลักกิ๊กให้เขาหลบไปก่อน
ผลักกิ๊กหลบไปก่อนเลย
แล้วก็เดินไปหาแฟนเราแล้วก็ตบมันแล้วก็บอกพ่อตาย
โอ้พ่อตายแล้วเดินไปตบแฟนนะโอ้โหบอกว่าปกป้องกิ๊กอย่างเต็มที่สุดนะครับโอ้งั้นแต่ว่าก็วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับสี่ท่านมากเลยครับขอบคุณครับ G92 เอ้
ค่ะโอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ได้ปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้พวกเราก็จะมาลอยกระทงแล้วก็ขอขมาเจ้าแม่คงคานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน happy กันนะคะ เดี๋ยวพวกเราไป
ลอยกระทงร่วมกันเลย
ใช่แล้วค่ะ
จะเจอกับพวกเราได้ใหม่นะครับกับ TV G92 ในโอกาสต่อไป
ครับ ตอนนี้เราจะลอยกระทงแล้วก็ปล่อยโคด้วยนะครับ
ครับปล่อยโค
โคค่ะไม่ใช่โค อะไรอ่ะ
วอลลี่โลกสวยอีกแล้ว
นะครับก็ลา
วันนี้เราต้องลาไปแล้วครับ
ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เบาไป เบาอ่ะ3 2 1อ้าวว่ายังไง
ตอนนี้ไฟกำลังจะไหม้หัวนัตตี้กับแก้วควันเยอะมาก ตอนนี้หวยกำลังโชว์พาวอยู่นะคะ
อันนี้เป็น โคมลอยโคมที่สองที่จะปล่อยแล้วโคมแรก
ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วค่ะไปแล้ว
อ้าวขึ้นไปเลยปล่อยเลย
โอเคค่ะ เย้ เหมือนไฟไหม้ลอยไปไหนลอยไปไหน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยกู้มันมากู้มันมา
โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะคอยดู จะขึ้นไหมแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย อันนี้นะครับน้องนัชชานะครับน้องเพียวครับน้องบอลครับ
ของกลุ่มเมื่อกี้ล่วงนะครับเพราะว่ากากนะครับ
ผมว่ากากครับดูกลุ่มของพวกเรานะฮะ
กลุ่มเราโลกสวยครับกลุ่มเราโลกสวย
อ้าว
เอาพร้อมแล้วนะ
หนึ่ง
ไม่เชื่อ
สอง
มันเปียกน้ำแล้วไปไม่ได้แล้วปล่อยเลย
ไป
ลอยต้นไม้
เนี่ยคมโลกสวย แล้วบอลลี่ก็ไม่ได้เมียนะครับ
มันยังจะขึ้นได้อีกไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วมันเปียกแล้ว
อ๋อ ไฟมันหมดแล้ว
ได้นะ